ตำนานของช่างตีเหล็ก ตอนที่ 1524 ให้เสียงภาคไทยโดย มังกร เจ้ามาสู่ลำดับที่ 4 คามิคิน เจ้านรกผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งควรจะเป็นเป้าหมายความหวาดกลัวของมนุษยชาติ ตัวตนที่ ควรจะไม่อาจต่อต้านได้ กระจิตกระใจที่กำลังจะต่อสู้หายลงไปทันที และผลลัพธ์คงจะไม่ต่างกันต่อให้กองทัพอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อม แต่ปัจจุบันกองกำลังฝ่ายพันธมิตรล่าถอยไปเกือบจะหมดแล้ว เป็นสถานการณ์ที่ผู้เล่นหลักพันคนไม่อาจจะเอาชนะได้ด้วยความกล้าหาญ ลำพังอาการผิดปกติที่เกิดขึ้น มันก็มากพอที่จะตรึงทุกคนให้แน่นิ่ง หลีกทางเข้า คุณออกไปไม่ได้นะ ค่ายทหารกลางมีเสียงเอะอะโวยวาย เป็นเพราะว่าบราฮัมที่เริ่มไล่เวทตั้งเวลาเตรียมจะกลับไปยังสมรภูมิ โดยที่มี10วีรชนคอยห้ามปรามเอาไว้ อ๋อ ก็เป็นเมื่อกี้เป็นเสียงบราฮัมนะทุกคนที่ โวยวายขึ้นมานะว่าหลีกทางเข้าซะ เป็นเพราะว่าบราฮัมไล่เวทตั้งเวลาเตรียมจะกลับไปยังสมรภูมิโดยที่มี10วีรชนคอยห้ามไม่ให้เขาออกไป เป็นคำสั่งของลอเอล เขาสั่งให้ถอยในยามที่สถานการณ์เริ่มเลวร้าย กำลังจะบอกว่าข้าคนนี้ต้องเชื่อฟังคำสั่งจากคนอื่นงั้นเหรอ บราฮัมพ่นลมหายใจเหยียดหยัน แต่ก็ไม่ได้กล่าวคำใดออกไป เป็นเพราะว่าในหลายครั้งคำสั่งของลอเอลหมายถึงเจตจำนงของกริดด้วย เกือบทั้งหมดของสิ่งที่ลอเอลเป็นคนทำเป็นความต้องการของกริด <laughs> นั่นสินะ ออกไปคงจะมีแต่ตายเหมือนกับหมาแค่นั้น บราฮัมตรวจสอบสถานการณ์ของสงคราม กองทัพอสูรและสัตว์อสูรกลุ่มใหม่กำลังปีนป่ายตามหลังคามิคินผู้ที่มีดวงวิญญาณวีรชนจำนวนมาก และดวงวิญญาณตำนาน3ดวงคอยอารักขา มันเป็นภาพที่น่ารังเกียจเหมือนกับแมลงจำนวนมากถูกนำมากักขังเอาไว้ในถังใบใหญ่ ในทางกลับกันแล้ว กองทัพฝ่ายพันธมิตรเปรียบเสมือนดังสัตว์ป่าที่อ่อนแรง สูญเสียกำลังพลไปมากมายและตอนนี้สภาพจิตใจก็ถดถอยลง ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล เนื่องจากต้องต่อสู้ตามลำพังเฉพาะผู้เล่น ไม่มีทางจะรับมือกับคามิกินและกลุ่มก้อนหมอนแมลงได้เลย ปัง เมอร์เซเดสเองก็ไม่อาจจะปลีกตัวไปรับมือกับคามิคินได้ เป็นเพราะเธอไม่มีหน้าที่ป้องกันการซุ่มยิง เป็นเพราะว่าเธอนั้นมีหน้าที่ในการป้องกันการซุ่มยิงจากบาบาทอส ที่เริ่มขึ้นพร้อมๆกับการปรากฏตัวของคามิคิน หากว่าเมอร์เซเดสไม่คอยยับยั้งการซุ่มยิง กองทัพฝ่ายพันธมิตรคงจะสามารถถูกทำลายไปในชั่วพริบตา ยูเฟอร์บิน่ากับไคลก็ถึงขีดจำกัดแล้ว แม้แต่บราฮัมเอง งานต้องให้สู้ในห้วงนรกนานถึง10วันเต็มๆก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ทั้งที่ได้รับพลังแวมไพร์ทายาทกลับคืนมาแล้ว กล่าวกันว่าลิชมีเวทมนต์เป็นอนันต์ แต่ว่าความเป็นจริงมานาของลิชนั้นมีวันหมด เช่นเดียวกันกับเรี่ยวแรงของแวมไพร์ทายาท ต้องไม่ลืมว่าเลือดของอสูรมีคุณภาพต่ำเป็นทุนเดิม ทุกครั้งที่ดูดเลือดเข้ามา บราฮัมจะรู้สึกขยะแขยงจนอยากจะอ้วก ดังนั้นไม่ต้องให้พูดถึงการทำให้ท้องตนเองอิ่ม บราฮัมตอนนี้จึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องพึ่งพาพวกพ้อง มันยอมพึ่งพาคนอื่น เป็นสิ่งที่บราฮัมไม่เคยคิดในตอนที่เป็นสิ่งที่บราฮัมไม่เคยได้คิดในตอนที่อยู่ร่วมกับพี่น้องร่วมสายเลือด อย่างไรก็ตาม นั่นไม่ใช่เป็นเพราะนิสัยส่วนตัว หากแต่เป็นเพราะมันเป็นข้อบกพร่องเชิงทัศนคติและค่านิยมของแวมไพร์ เป็นเพราะต้องไม่ลืมว่าบราฮัมเคยมองแพ็กมาเป็นพวกพ้องและเลือกที่จะพึ่งพา เมอร์เซเดส ยูเฟอร์มินา คลาย ดยุคแห่งจักรวรรดิและสิบวีรชนยังพิกซอส ทุกๆคนล้วนแข็งแกร่งพอที่จะให้บราฮัมพึ่งพา จากบรรดาทั้งหมดแล้ว บราฮัมสนใจคลายเป็นพิเศษ ทำไมไอ้หมอนี่ถึงได้กลัวเรานักหนา มนุษย์ผู้ที่เกิดมาพร้อมกับการกลายพันธุ์ ซึ่งเป็นพรสวรรค์ที่หาได้ยาก แถมยังเป็นพลังสายฟ้าที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งในทุกๆมิติ ไม่เกินจริงไปเลยหากจะถูกผู้คนเชิดชูให้มันกลายเป็นเทพ นอกจากนั้นยังสั่งสมระดับเหนือมนุษย์จนควรค่าแก่การที่จะถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในตัวตนที่แข็งแกร่งมากที่สุด แต่ว่าชายคนนั้นกลับแสดงความกลัวต่อบราฮัมจนมากเกินพอดี แต่ว่าถึงแม้จะงงงวย แต่บราฮัมก็ไม่อาจจะเก็บเอามาใส่ใจ เพียงกล่าวชมอีกฝ่ายว่าสายตาเฉียบแหลม แล้วก็ผ่านไปเท่านั้น แขนของคลายที่ถูกทำลายไปจากการปะทะกันระหว่างตนกับลิชมูมัตไม่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่ในชีวิตบราฮัม ตอนนี้บราฮัมจึงไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะหวาดกลัวตนเองจากเรื่องดังกล่าวนั่น แค่แขนขาดมันเป็นเรื่องใหญ่ตรงไหนล่ะ นอกจากนั้นแขนของคลายในปัจจุบันก็ยังดูปกติดี เมื่อเทียบกับสายตาที่เฉียบแหลมและทักษะ พลังทางกายภาพของหมอนี่ค่อนข้างอ่อนแอ คลายจ้องมองคามิคินด้วยดวงตาเบิกโพลง แม้จะโล่งใจแต่ขาของมันยังคงสั่นระริกเล็กน้อยหลังจากที่ได้ยินคำสั่งว่าถอย บราฮัมประเมินอีกฝ่าย เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่เกินตัว การที่เหล่าเหนือมนุษย์เหนื่อยง่ายกว่าคนปกติ เป็นเพราะพวกมันมักจะเคลื่อนไหวเกินขีดจำกัดของมนุษย์ แม้ร่างกายจะถูกปรับแต่งให้ก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ไปแล้วก็ตาม แต่นั่นยังคงไม่พอ ตัวอย่างที่ชัดเจนนั่นก็คือชุนโป ทักษะเคลื่อนที่ประเภทนี้จะสร้างภาระอย่างใหญ่หลวงแก่ร่างกายและสมอง ยิ่งไปกว่านั้น ระดับเหนือมนุษย์ของคลายก็ยังไม่สูงเท่าไหร่ พลังสายฟ้าคลายจึงถือว่าทรงพลังจนเกินตัว จนกระทั่งสร้างความขัดแย้งและเกิดเป็นความเหนื่อยล้า มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง การแก้ไขไม่ใช่เรื่องที่ง่าย แต่ว่าบราฮัมรู้ถึงวิธีการแก้จุดบกพร่องนี้ คลาย ตึงกำลังคามิคินเอาไว้ในตอนที่พวกเราหนี สีหน้าคลายตอนนี้พลันแข็งทื่อทันที ในปัจจุบันคนที่มีสภาพที่ดีที่สุดก็คือบลาฮัม นอกจากนั้นยังแข็งแกร่งที่สุดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ไม่มีใครเหมาะแก่การตรึงคามิคินเอาไว้มากกว่าบลาฮัมอีกแล้ว แต่ว่าอีกฝ่ายกลับโยนความรับผิดชอบอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าสัตว์อสูรนับหมื่นตัวกำลังหลั่งไหลราวกับคลื่นยักษ์ ผมเหมาะกับการเปิดทางหนีและให้คุณคอยดึงความสนใจจากคามิคินมากกว่า ใช้คำฟุ่มเฟือยจังนะ ไอ้หมอนี่มันแวมไพร์ชั่วนี่หว่า เป็นเพราะพวกมันคือเผ่าพันธุ์ที่ดูดเลือดมนุษย์เป็นอาหารอย่างนั้นน่ะเหรอ บ่อยครั้งบาฮัมจะแสดงความเห็นที่ไร้หัวใจ ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าชายคนนี้มองมนุษย์เป็นเพียงแค่ปศุสัตว์ ไม่ใช่ว่าเท่าเทียม ดังนั้นกริดที่สามารถฝึกสัตว์ร้ายตนนี้ให้เชื่องได้จึงน่ากลัวยิ่งกว่าหลายเท่า คลายถอนหายใจอย่างกล้ำกลืนก่อนที่จะมองไปด้านคามิคิน หล่อนตอนนี้กำลังยืนสี่ขาบนพื้นอย่างเด่นสง่าเหมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึกลงไปบนโลก ทุกย่างก้าวที่เดินไปจะทำให้พื้นดินแตกเป็นทางยาว เฮ้ย บ้าจริง โอกาสตายสูงมากในครั้งนี้ คลายก้าวไปข้างหน้าด้วยความรู้สึกดังกล่าว แต่ว่าแทนที่จะตอบปฏิเสธและถูกประหารคาที่ มันขอเสี่ยงเอาตัวรอดในการเผชิญหน้ากับคามิคินซะดีกว่า ระหว่างสู้ต้องเปิดทางหนีให้กับตัวเอง บุ้ม ความคิดคลายตอนนี้พลันหยุดนิ่ง เป็นเพราะว่ามันมองเห็นไฟบอลลูกหนึ่งพุ่งทะลุพื้นเป็นเส้นตรง มันทะลวงลึกลงไปถึงแกนโลกเลยอย่างนั้นเหรอ คลายเงยหน้าขึ้นด้วยความเป็นกังวลอันเปี่ยมล้น หลังจากนั้นก็ประสานสายตาเข้ากับทหารวิญญาณที่สวมเสื้อคลุม สิ่งมีชีวิตที่ร่างกายเป็นสีฟ้าโปร่งแสง แม้ว่ารูปลักษณ์ของมันจะพล่ามัว แต่คลายก็สามารถจดจำได้ทันที ตัวตนที่สามารถระเบิดพลังเวทได้ทัดเทียมกันกับบาฮัม ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์มีเพียงแค่2คนเท่านั้น ฮักเส้นแห่งสุดยอดอาคม และเจสสิก้าแห่งเวทกังวาน มันคือมหาจอมเวทในตำนานที่โลดแล่นในยุคสมัยก่อนบาฮัม ประเมินจากความเข้มข้นของเวทมนต์ หมอนี่คงเป็นฮักเส้น เราคงจะถูกมันฆ่าตายก่อนจะได้ดึงความสนใจจากคามิคินแน่เลย นอกจากนั้นยังมีอีก2ตัวตนที่แข็งแกร่งทัดเทียมกันกับฮักเส้น ชายผู้ที่แบกดาบยักษ์เอาไว้บนบ่า โดยดาบดังกล่าวยาวกว่าตัวคลายซะอีก และคนยักษ์หนึ่งตัวที่คนยักษ์หนึ่งตนที่ตัวใหญ่กว่าคามิคิน สูงเกือบ4 เมตร ที่ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าชีวิตนี้จะได้เห็นคนยักษ์ แต่ถึงจะเป็นแค่วิญญาณก็เถอะ เปรี้ยง คลายผู้ได้รับบัฟจากรูบี้และยูเฟอร์มิน่ากลายร่างเป็นสายฟ้าและยิงตัวเองออกไป มันแหวกผ่านการกระหน่ำยิงเวทมนต์และใช้ความแข็งแกร่งปัดป้องดาบใหญ่ที่สับเข้าใส่จากด้านข้าง หลังจากนั้นก็ใช้ชุนโปเพื่อหลบหลีกดงกระสุนที่คนยักษ์ยิงออกมาจากถุงมือ หัวซุกหัวซุนเหมือนกับหมาเลย มันไม่อยากจะใช้ชุนโปสักเท่าไหร่ ไม่อย่างนั้นเรี่ยวแรงจะหมดเร็วเกินไป แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วกลับต้องงัดมันออกมาใช้อย่างไม่อาจจะเลี่ยง ถึงแม้ว่าจะรู้สึกเสียดาย แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ใครจะไปคิดล่ะว่าถุงมือนั่นมันเป็นปืนกล ใครเริ่มเป็นกังวลว่าอีกฝ่ายอาจจะงัดจักรกลเวทมนต์ออกมาใช้ด้วย เจ้านั่นน่าจะมีวัตถุวิเศษจำนวนมาก ข้อสันนิษฐานของคลายถูกต้อง พลังของคามิคินคือการครอบงำและบงการวิญญาณ ดวงวิญญาณจะแสดงพลังในยุครุ่งเรืองมากที่สุด รวมไปถึงเครื่องมือที่วิญญาณใช้งาน ไม่อย่างนั้นคงจะไม่เกิดประโยชน์หากจะฟื้นคืนชีพมาด้วยร่างกายที่เปลือยเปล่า การที่คามิคินสั่งให้อสูรบริวารซึ่งสามารถอ่านความทรงจำคอยดูแลคลังสมบัติเอาไว้ ก็เพื่อเป็นการดึงศักยภาพของวิญญาณออกมาจนถึงขีดสุด ฟู มหาจอมเวทฮักเส้น ขนยักษ์และนักดาบผู้ที่ควงดาบใหญ่ หลังจากแหวกผ่านวิญญาณตำนานทั้ง3ตนและเข้าใกล้กับคามิคิน ร่างของคลายทะยานขึ้นฟ้าทันที แต่ว่าเมื่อพุ่งกลับลงไปด้วยชุนโป มันกลับถูกคามิคินถีบด้วยเท้าหลัง เป็นเรื่องธรรมดาที่จอมอสูรลำดับ4จะอ่านทิศทางของชุนโปออกได้ แม้แต่บราฮัมเองก็ยังต้องชิงความได้เปรียบเหนือคามิคินด้วยการยอมผลาญมานาปริมาณมหาศาลเพื่อกระหน่ำเวท teleport เฮ้ย สภาพเหมือนหมาเลย จบสิ้นแล้ว ไม่มีทางรอดเลย บางทีเราควรจะลองต่อต้านบราฮัมดูสักครั้งนะเนี่ย ใครเกือกกิ้งอย่างหมดสภาพก่อนที่จะแหงนหน้าขึ้นไปมองบนท้องฟ้า มันเริ่มรู้สึกนึกเสียดายกับทางเลือกของตัวเอง หลังจากนั้นก็บังเกิดความรู้สึกประหลาด เป็นความรู้สึกคล้ายกับได้ยินเสียงจิตใจของผู้คนกำลังให้กำลังใจตัวเอง และไม่ใช่เพียงแค่หนึ่งหรือว่าสองจิตใจเท่านั้น แต่เป็นเจตจำนงของผู้คนนับหมื่นคน เนื่องจากที่มีร่างกายพิเศษ มันจึงถูกพ่อแม่ทอดทิ้งไปตั้งแต่ยังเด็ก นั่นคือจุดเริ่มต้นที่คลายตัดขาดตัวเองจากโลกภายนอก แต่ปัจจุบันนี้หัวใจมันกลับกำลังเอ่อล้นไปด้วยความสุขที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลย เจ้าควรมาเป็นทหารของข้า คามิคินที่ไล่ตามมาโผล่ขึ้นเบื้องหน้าคลาย เป้าหมายคือการดับลมหายใจ สีหน้าคลายพันบิดเบี้ยว อย่างน้อยในวาระสุดท้ายของชีวิตก็ได้รู้สึกแบบนี้ มันไม่อยากจะอยู่บนโลกตามลำพัง คลายต้องการจะอยู่ร่วมกับผู้คนอย่างสงบสุขและแบ่งปันความอบอุ่น มันอยากจะสลัดความรู้สึกดังกล่าวทิ้งไป แต่ว่าสิ่งนั้นกลับถูกสลักลึกลงไปในจิตใต้สำนึก หรือว่าแท้จริงแล้วนี่เป็นความต้องการจากก้นบึ้งกันนะ ก็ไม่เลวนักหรอก ชึก คลายฉีกยิ้มขณะที่ถูกกรงเล็บคามิคินทะลวงเข้าใส่ล่าง คลาย บรรดาผู้เล่นต่างพากันแหกปากโวยวายขณะที่ล่าถอยไปพร้อมกันกับบราฮัม สำหรับพวกมันคลายคือเพื่อนร่วมรบที่เคียงบ่าเคียงไหล่กันมานานนับ10วัน10คืน มีหลายคนที่เป็นหนี้ชีวิตคลาย หรือแม้แต่กระทั่งในตอนนี้เป็นเพราะคลายคอยดึงความสนใจพวกมันจึงถอยกลับไปได้อย่างปลอดภัย แม้ว่าจะมีนิสัยที่เย็นชาแต่ก็มีผู้เล่นจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกผูกพันกับคลาย หลายคนสัญญาว่าจะตอบแทนคืนในอนาคตแต่นั่นกลับกลายเป็นว่าคลายต้องด่วนจากไปเสียก่อน ผู้เล่นบางคนโกรธจนหน้าแดงบางก็ขบกรามด้วยโทสะ บางเริ่มหลั่งน้ำตา แต่ว่าทันใดนั้นเองมังกรได้ปรากฏกายขึ้นบนท้องฟ้าพร้อมกันกับเสียงคำราม เหตุการณ์อันน่าเหลือเชื่อได้สร้างความสิ้นหวังเป็นเท่าทวี เมื่อตระหนักว่าคงจะไม่มีใครที่นี่สามารถรอดชีวิตกลับไปได้ ผู้คนจึงจดจ้องไปทางคลายโดยที่หวังว่าจะสลักภาพสุดท้ายของผู้มีพระคุณเอาไว้ในใจ เปรี้ยเป็นเสียงแตกทุกคนคามิคินผู้ถูกภาพมายามังกรดึงดูดความสนใจไปครู่หนึ่งรีบถอนสายตากลับมายังเบื้องล่าง ความเจ็บปวดกำลังแผ่ซ่านไปทุกๆปลายนิ้วของเธอ นี่เจ้า เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันทยอยเกิดขึ้นต่อหน้าคามิคิน ร่างของคลายซึ่งควรจะถูกทะลวงด้วยกรงเล็บกำลังส่องสว่างอย่างเจิดจ้า หลังจากที่รอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์คลายรีบคว้าแขนคามิคินข้างที่แทงเข้ามา ทั่วโลกตอนนี้ต่างพากันตกตะลึง ติ้ง นักรบสายฟ้าในตำนานถือกำเนิด หลายแสน นั่นคือจำนวนอสูรและสัตว์อสูรที่คลายฆ่าลงไปในสงคราม เป็นความสำเร็จในระดับทัดเทียมกันกับบราฮัม คลายสามารถพุ่งตัวไปยังใจกลางสนามรบด้วยความเร็วแสงพร้อมๆกับยิงสายฟ้าออกไปทุกทิศเพื่อสร้างความเสียหายอย่างหนักหน่วงแก่ทัพอสูร การลงมือของคลายทุกๆครั้งล้วนอลังการและตื่นตาตื่นใจ ใครหลายคนเรียกคลายว่าวีรบุรุษและใครอีกหลายคนต่างก็เรียกเขาว่าผู้มาโปรด ความสำเร็จ ฝีมือและชื่อเสียง ไม่ว่าจะในด้านมิติใดคลายก็เหมาะสมที่จะถูกยกย่องในฐานะของตำนาน ความเสียสละครั้งสุดท้ายคือการจุดประกาย <laughs> รอดมาได้แบบฉิวเฉียดสินะบราฮัมตอนนี้หัวเราะ มันจดจ้องแผ่นหลังของคลายด้วยสายตาให้กำลังใจ ในเวลาเดียวกันนี้คลายกำลังแผดเผาเส้นเลือดของคามิคินด้วยสายฟ้าสีขาวโพลน หลังจากนั้นบราฮัมแหงนมองบนฟ้าและได้กล่าว กริด ลงมือได้บราฮัมมีหูมีตาอยู่ทุกๆที่ มันเป็นสัตว์ประหลาดที่สามารถใช้ประโยชน์จากมานาบนชั้นบรรยากาศ ตลอดสงครามที่ผ่านมา มันได้ยินเรื่องซุบซิบนินทามากมายเกี่ยวกันกับประเด็นที่กริดหายหัวไป คนส่วนใหญ่ยังคงเชื่อใจกริดแต่ก็มีหลายคนที่คาดเดาว่ากริดคงไม่กล้าปรากฏตัวอย่างบุ่มบามเพราะเกรงว่าจะเอาชื่อเสียงมาทิ้ง นี่เป็นสงครามที่ผู้คนทั้งโลกกำลังจับตามอง หากว่ากริดเผชิญหน้ากับความพ่ายแพ้ นั่นจะหมายถึงความเสียหายอย่างใหญ่หลวง อาจตีความได้ทางอ้อมว่ากริดกำลังหดหัวอยู่ในกระดอง เป็นการคาดเดาที่พอจะฟังขึ้น ยิ่งคนเรามีตำแหน่งสูงก็ยิ่งต้องรอบคอบและมีสิ่งให้สูญเสียมากยิ่งขึ้น แต่ว่าบราฮัมนั้นรู้ดี ศัตรูระดับเพียงแค่นี้ไม่มีทางคณามือกริดได้ แสดงให้ทุกคนเห็นว่าผู้แข็งแกร่งที่สุดเป็นยังไง ครึม ท้องฟ้าพลันปั่นป่วน บรรยากาศที่ผันผวนราวกับคลื่นแผ่กระจายไปทุกสารทิศ เมฆบนท้องฟ้าเริ่มลดระดับลง ภาพมายาของมังกรสีเทาเริ่มเลือนหาย ความชื้นสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้นช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับคลาย คลายตอนนี้คิดไวทำไว อ๋อมันเป็นการควบแน่นของก้อนเมฆนะครับทำให้สายฟ้าทรงพลังขึ้น ช่วงเวลา 5 วินาทีที่เป็นอภิสิทธิ์แห่งตำนาน ท้องฟ้าพลันสว่างเจิดจ้า คลายไม่มัวเสียเวลาขอบคุณสวรรค์เหมือนกันกับไอ้งั่ง ในหัวของมันตอนนี้มีเพียงการเค้นพลัง สายฟ้าเพื่อถาโถมเข้าใส่คามิคิน พร้อมๆกันนั่นเอง เทพได้เสด็จมาเยือน ติ้ง เทพโอเวอร์เกียร์กิจปรากฏกาย เจ้า คามิคินขบกรามแน่น เธอสัมผัสถึงความรู้สึกอันไม่น่าอภิรมย์อีกครั้ง มันเป็นประสบการณ์แย่ๆในอดีตที่เคยเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ไม่คาดฝันทยอยอุบัติ ไม่เพียงแต่ว่าเธอจะพ่ายแพ้ให้กับบราฮัม แต่ยังสูญเสียหัวใจภายนอก ซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนคลังวิญญาณ จากเหตุการณ์ครั้งดังกล่าว คามิคินสูญเสียวิญญาณตำนานไปมากถึง 6 ดวง เธอตอนนี้กำลังมองหาเหยื่ออารมณ์สำหรับระบายความเครียดแค้นดังกล่าว บาดแผลอันเกิดมาจากวิชาดาบที่อัญเชิญภาพมายาของมังกร มันไม่ได้อุกฉกรรจ์สักเท่าไหร่ คามิคินเองก็ได้รับพรจากยูดา เป็นพรพลังป้องกันสมบูรณ์ แต่แน่นอนประสิทธิภาพของมันยังไม่ยอดเยี่ยมเท่ากับกายามังกร มีหลายจุดที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ เป็นเพราะการป้องกันสมบูรณ์จะส่งผลต่อเฉพาะจุดที่สำคัญของร่างเท่านั้น แต่ว่าแค่นี้มันก็มากพอที่จะทำให้คามิคินในปัจจุบันกลับกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่คงกระพัน เธอไม่ได้หวาดกลัวเทพหรือมังกรอีกต่อไป ถึงแม้จะผงะกับผลลวงตามังกรเมื่อครู่ แต่ก็อยู่ในขอบเขตของอาการตกใจเท่านั้น ต่อให้เป้าหมายเป็นเทพผู้สามารถโค่นเศษเสี้ยวอีโก้ของบาเอลลงได้ แต่ว่าสิ่งนั้นมันก็ไม่ได้ทำให้คามิคินตื่นกลัวเลย ฟุบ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 กำปั้นคามิคินถูกประเคนใส่กิจหลายสิบครั้ง เกิดเป็นโซนิกบูมด้านหลังกริดอย่างต่อเนื่อง จนร่างกายของชายหนุ่มเริ่มซวนเซ การโจมตีดังกล่าวฆ่าชีวิตอสูรที่แข็งแกร่งไปหลายสิบในชั่วพริบตา อย่างไรก็ตามกริดยังคงปักหลักในตำแหน่งเดิม ขณะที่ปล่อยให้กำปั้นคามิคินเข้าปะทะร่าง ดาบในมือชายหนุ่มเองก็เฉือนลงไปบนหน้าอกของคามิคิน ภาพมายามังกรสีเทาพุ่งผ่านร่างของคามิคินอีกครั้ง เช่นเดียวกันกับคราวที่แล้ว บาดแผลที่เกิดขึ้นไม่ได้อุกฉกรรจ์ แต่ถึงอย่างนั้นคามิคินก็ผงะถอยหลัง มันเป็นการเคลื่อนไหวที่เกิดจากสัญชาตญาณ แน่นอนว่าไม่ใช่เพราะว่าเธอหวาดกลัวต่อภาพมายามังกรสีเทา อะไรกัน เจ็บ ถึงแม้ว่าจะไม่อยากยอมรับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเธอกำลังเผชิญกับความเจ็บปวด การโจมตีเมื่อครู่ไม่ได้ปะทะเข้ากันกับจุดสำคัญ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะรู้สึกเจ็บปวด เกิดอะไรขึ้นกันแน่ สัญชาตญาณตอนนี้กำลังร้องเตือนคามิคินถึงอันตรายที่กำลังจะเกิด เธอทำได้เพียงแต่ข่มความโกรธและพยายามตั้งสติ เหตุใดพรปกป้องของยูดาถึงไม่ได้ผลกัน คามิคินตอนนี้พยายามที่จะไขข้อสงสัยให้กับตัวเอง จึงทิ้งระยะห่างจากกริดพร้อมกับสั่งให้ฮักเส้น ไฟโวกและซีดานเข้าปะทะแทนตัวเอง วิญญาณตำนานได้ตอบสนองต่อเจตจำนงคามิคินทันที พวกมันเพิกเฉยต่อหาฝนเวทมนต์จากบราฮัมและยูเฟอร์มินา เป้าหมายมีเพียงแต่กริดผู้เดียว ตุ้ม จักรกลเวทมนต์โปร่งใสพุ่งขึ้นมาจากดินตามเจตจำนงของไฟโวฟ มันโผล่ขึ้นมาใจกลางสนามรบและสะกดข่มทุกคนด้วยขนาดอันมโหฬาร ใครก็ตามที่ได้เห็นเป็นต้องร้องออกมาว่ากันดั้ม แต่ทว่าจักรกลเวทมนต์ตัวดังกล่าวถูกกระแทกจมดินในทั่วชั่วพริบตา เป็นการบดขยี้จากก้อนละโมบขนาดมหึมาที่ตกลงมาจากท้องฟ้าเบื้องบน กริดเข้าประชิดตัวของฮักเส้นได้ หลังจากสั่งให้หัตถ์เทวะ30ข้างคอยตรึงซีดานเอาไว้ ชายหนุ่มบรรจงวาดเส้นดาบนับร้อยเส้นลงไปบนตัวฮักเส้นเหมือนกับผืนผ้าใบ จากหัวจรดเท้า กริดหั่นทุกส่วนของฮักเส้นออกอย่างประณีต เป็นผลลัพธ์ทำให้เกิดภาพมายามังกรสีเทาปกคลุมสนามรบอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่มันจะเลือนหาย ฉากของกองทัพอสูรนับหมื่นด้านล่างรีบหมอบลงกับพื้นด้วยท่าทีที่หวาดผวา ใครที่ผ่านมาเห็นคงไม่อยากจะเชื่อสายตา ดวงวิญญาณฮักเส้นได้แหลกสลายกลายเป็นเศษชิ้นส่วนนับพันก่อนจะแปลสภาพเป็นซากขี้เถ้าสีเทา ทุกสิ่งเกิดขึ้นในชั่วพริบตาและบุ้มเกิดเป็นโกโก้คลัน เจอตัวแล้ว นี่หมายความว่ายังไง อย่าบอกนะว่า คามิคินที่รู้สึกขนตูดลุกพลันผงะและก้าวขาถอย เธอเกิดความหวาดผวาจากก้นบึ้งจนเผลอแสดงพฤติกรรมที่น่าละอาย